โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ 11/11 หมู่ที่ 7 ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 มีนักเรียนทั้งหมด 528 คน แบ่งเป็นระดับชั้นประถมวัย 100 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 428 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 32 คน การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ของนางกมลพรรณ วิรุณหะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ประเด็นท้าทายที่ 1 การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อสร้างสรรค์ สู่การวิจัยในชั้นเรียนด้วยรูปแบบ ADDIE Model ภายใต้กระบวนการ PDCA โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้น P การวางแผน การศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการ มีการศึกษาเกี่ยวกับสภาพที่เป็นจริงในขณะนั้น ความแตกต่างระหว่างสภาพที่เป็นจริงกับสภาพที่คาดหวัง ที่จะพัฒนางานให้ดีขึ้น ขั้น D การลงมือปฏิบัติ ประกอบด้วย A Analysis การวิเคราะห์ มีการวิเคราะห์ผลจากการวางแผนสภาพปัญหาจากแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวางแผนการพัฒนานักเรียนด้วยการใช้สื่อสร้างสรรค์ในการกระตุ้นความสนใจของนักเรียนเพื่อแก้ปัญหาตามกลุ่มเป้าหมาย D Design การออกแบบ การออกแบบกระบวนการเรียนรู้ การให้ความรู้การจัดทำสื่อสร้างสรรค์ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหา การให้ความรู้การจัดทำสื่อสร้างสรรค์ที่สอดคล้องกับการพัฒนาตามแผนการจัดการเรียนรู้ มีการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ การจัดทำสื่อสร้างสรรค์ที่หลากหลาย เช่น การออกแบบสื่อเทคโนโลยี การใช้ทรัพยากร D Development การพัฒนา การออกแบบกระบวนการเรียนรู้ สร้างชั้นเรียนทดลอง มีการสร้างสื่อกิจกรรมหรือโปรแกรมที่ได้ออกแบบไว้โดยการทดลองการใช้สื่อที่ได้ออกแบบไว้ มีการทดสอบสื่อกิจกรรมหรือโปรแกรมที่ได้ออกแบบไว้กับกลุ่มเป้าหมาย มีการปรับปรุงกิจกรรมหรือโปรแกรมการจัดการเรียนการสอน I Implement การนำไปใช้ การใช้สื่อกิจกรรมหรือโปรแกรมที่ได้ออกแบบไว้กับกลุ่มเป้าหมาย มีการทดสอบสื่อกิจกรรมหรือโปรแกรมที่ได้ออกแบบไว้ มีการปรับปรุงกิจกรรมหรือโปรแกรมการเรียนการสอน E Evaluation การประเมินผล การสร้างเครื่องมือเพื่อประเมินสื่อ กิจกรรมหรือโปรแกรมที่ได้ออกแบบไว้ ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ การประเมินผลหลังการใช้สื่อกิจกรรมหรือโปรแกรมไปใช้กับกลุ่มเป้าหมาย และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนต่อไป ค่ะ การวิจัยในชั้นเรียน C Classroom A Action R Research คือการนำผลจากการจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อสร้างสรรค์ มาสรุปด้วยการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อใช้ในการพัฒนานักเรียนต่อไป C การตรวจสอบ ผู้บริหารมีการติดตาม กำกับและนิเทศ การดำเนินงานกิจกรรมเป็นระยะ มีการวางแนวทางการติดตาม โดยแต่งตั้งคณะกรรมการในการติดตาม โดยพิจารณาผลการดำเนินกิจกรรมแต่ละกิจกรรม มีการจัดทำสรุปข้อมูลสารสนเทศในการติดตามผลและรายงานผล ขั้น A การปรับปรุงการดำเนินการอย่างเหมาะสม ผู้บริหารและคณะครูนำข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการสรุปผล มาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนากิจกรรม เพื่อเริ่มต้นสู่การวางแผนในการพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน 2. ครูร้อยละ 90 มีวิจัยในชั้นเรียนถูกต้องตามกระบวนการวิธีการวิจัย เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนได้รับการแก้ปัญหาทางการเรียนด้วยสื่อสร้างสรรค์ สู่กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน โดยรูปแบบ ADDIE Model 2. ครูมีวิจัยในชั้นเรียนถูกต้องตามกระบวนการ วิธีการวิจัยด้วยรูปแบบ ADDIE Model 3. สถานศึกษามีรูปแบบการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อสร้างสรรค์ สู่กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ด้วยรูปแบบ ADDIE Model ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่องการขับเคลื่อนโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ได้ดำเนินงานโดยนำ BKY 1 Model เป็นกระบวนการที่ใช้ในการบริหารงานเพื่อพัฒนาโรงเรียน โดยดำเนินการอยู่บนพื้นฐานของการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และนำกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAT 5 Step มาเป็นกรอบในการดำเนินริเริ่มพัฒนา การขับเคลื่อนโครงการ วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผล การดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ดังต่อไปนี้ P การวางแผน การศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และความต้องการ ผู้บริหารและคณะครูประชุมร่วมกันเกี่ยวกับการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการของคณะครู นักเรียนในการพัฒนางานในการจัดการเรียนการสอนสู่ศตวรรษที่ 21 D การปฏิบัติ 1. การอบรมให้ความรู้แก่คณะครูในการจัดกิจกรรมโครงการ 2. คณะครูแต่ละห้องเรียน วางแผนการดำเนินกิจกรรม นำสู่การแก้ปัญหาผู้เรียน สู่ทักษะชีวิต ด้วยการสร้างนวัตกรรมตามรูปแบบของโครงการ 3. ครูผู้สอนนำปัญหาจากการจัดการเรียนการสอนมาวิเคราะห์ถึงแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน ด้วยการนำปัญหาจากการจัดทำแผนการเรียนรู้ มาแก้ปัญหา 4. ครูผู้สอนและผู้เรียนดำเนินการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนโครงการให้สอดคล้องกับบริบทของสถานการณ์และปัญหา 5. นำเสนอแนวทางปฏิบัติด้วยรูปแบบที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น นวัตกรรมเปเปอร์มาเช่เศษกระดาษสร้างรายได้ ชอล์กไล่มดจากเปลือกไข่ น้ำยาล้างจานสูตรมะนาว 6. รายงานนวัตกรรมที่ส่งเสริมทักษะชีวิตของผู้เรียน เช่น ไข่เค็มเด็กดี ยาดมบึงเขาหอม สบู่เหลวสมุนไพร การบูรหอม BKY ของใช้จากหลอดพลาสติก 7. มีการเผยแพร่นวัตกรรม โครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีการจัดนิทรรศการเผยแพร่ผลงานในงานวิชาการที่โรงเรียนคลอง 5 ร่วมกิจกรรมตลาดนัดอาชีพ กับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสี่ C. การตรวจสอบ ผู้บริหารมีการติดตาม กำกับ และนิเทศ การดำเนินงานของโครงการเป็นระยะ มีการวางแนวทางการติดตาม โดยพิจารณาผลจากการดำเนินกิจกรรมและโครงการ มีการจัดทำสรุปข้อมูลสารสนเทศในการติดตามผล A การปรับปรุงดำเนินการอย่างเหมาะสม ผู้บริหารและคณะครูนำข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการสรุปผล มาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาโครงการ เพื่อเริ่มต้นสู่การวางแผนในการพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. นักเรียนร้อยละ 100 มีความพึงพอใจในกิจกรรม การขับเคลื่อนโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 2. ครูร้อยละ 100 มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้โครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนได้รับการแก้ปัญหาทางการเรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้โครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 2. นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีความพึงพอใจในการขับเคลื่อนโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 3. สถานศึกษามีรูปแบบการขับเคลื่อนโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ตามรอยศาสตร์พระราชา สู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ผลงานความภาคภูมิใจ การนำนวัตกรรมโครงการมาต่อยอดในการพัฒนาตนเองของคณะครูโรงเรียนบึงเขาย้อนคงพันอุปถัมภ์ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 การถอดบทเรียน Best Practice ประเภทครู เรื่องไข่เค็มเด็กดี สร้างคุณธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลชมเชย บริษัทสร้างการดี ขับเคลื่อนโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ส่งเสริมทักษะอาชีพ สู่การได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของคณะครู จำนวน 19 คน เช่น นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีเรื่อง ชอล์กจากเปลือกไข่สร้างสรรค์ สร้างวินัย สร้างคุณธรรม สมุนไพรสร้างอาชีพ สร้างคนดีด้วยคุณธรรม กล่องทิชชู่เด็กดีตามวิถีโรงเรียนสุจริต ดอกไม้หรรษา ปิ่นโตผลไม้สร้างอาชีพ ส่งเสริมคุณธรรม ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ทุกท่าน